รียบร้อยทุกคนมาเลยตะจิตตะจิต หนูไว้หนูไว้ หนูไว้มาแล้วมาแล้วห่างบักเหงาเลยนี่ทุกคน มาแล้ว เอาทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกคนนะ สบายดีตอนสายๆทุกคนมานี่มื้อนี้มาสายได้ไม่ได้ เพราะว่าตอนเช้าๆนะเฮาไปหาไอ้เวก่อน หาไอ้เวตั้งแต่มาตั้งแต่ดึกพุ่น เฮาเฮาให้แต่ดึกพุ่นเฮาให้โซนนะเฮาไปกะเฮาให้โซน แต่เช้าพอได้เพราะว่าสายนะอากาศมันร้อนทุกคนเลย เพราะว่าเฮาถ้าเฮาแต่เช้ากะประมาณเก้าโมงเลิกหากินข้าวกินน้ำนะ ถ้าเฮามื้อแลงกะมื้อเช้าจะไปได้เฮาถ้าเฮามื้อเช้ามื้อแลงจะไปได้เฮานะ เป็นสลับทับเป็นเวลา มื้อนี้สิพาทุกคนพยายามกลับได้กลับที่เชื่อเมื่อวานนี้ละ กลับเสื้อกลับ คอยแป้ตะจิตหกกลับสิปลายหลางซื้อกลับในในดงปุ๊
ติดกลางนี่นะเหรอ
เฮามากระดุเสื้อเฮ็ดเยิมก็ได้เสื้อเสื้อกลับนั่นคือว่าเสื้อกลับเอากระแต
ติดกลางนี่นะ
หาเสื้อว่าถือหนูก็เอานะบ่แม่นกระแตก็เอานะ เอาหมดทุกอันทุกอันทุกแนวกันถือเบิดนะ มื้อนี้มันสิมานแล้วบ่มื้อนี้นะกับตะจิตได้ อืม เบิ่งกับตะจิตก่อนป้าตะจิตเพิ่น เฮ็ดเพิ่นเก็บขี้หมูเต็มหน้ากันดอ
เดี๋ยวคือไห้ค่ะเอานี่ เอาก็ได้
โอ้หน้ามีช่วยเลย
โอ้จ่อยไหมล่ะ กินข้าวข้าวข้าวเดวันนี่กะ กาแฟมือชี้ช่องโอ้จ่อยไหมล่ะ
กินกาแฟลายจน
จ่อยไหมล่ะ
ข้างชำนูวาย
เออ
ว้าดอ <laughs> เอ็ดกีฬาเลยแต่เจ้าเนาะ
หน้านี่ก็นี่ฮะ
จีเลยผู้กาแฟกองพูนอยู่ทุกคนนะ
ส่งมากะ
โอ้ กาแฟนะ
ให้ลายโห
กินมื้อนึงนี่
เข้าข้าวเดียวโย่จ่อยแล้ว
มีแต่ กินข้าว กินกาแฟลายมันก็มีเยอะเข้านะกินกาแฟมื้อนึงสี่ห้าซองต่อจิตฮ่าตุกาเฮาบ้านอยู่วันนี้
เฮาเลย เฮาเลยหลายคืนแล้วหลายคืนแล้ว
<laughs> โอ้ลึกดอนี่ไปทุกคนพยายามกลับบัดนี้ เดี๋ยวไปลุ้นมันกลับนะโอ้แต่จิตกะถือว่า
ไปแต่พายหน่อย
จ้อยแห้งตอนนี้นะ
มอยจะเพกจะเพลายไปจะพายนั่นไปจะย่าเนาะ
กินกินแต่กาแฟขอใหญ่ซื้อมาให้แล้วกาแฟก็ได้
ไม่ย่าแล้วบัดนี้
กาแฟกะ กาแฟก็ ซื้อ ซบละ หกสิบสองนะ หกสิบสองกินบ่ฮอดบ่ฮอดพอเดินแต่จิตกินได้แม้นตอนแต่จิตค่อยกินน้ำเหล้าอยู่แต่ว่าค่อยกินน่ะ ค่อยกินไม่ได้หลายแล้วค่อยได้กินกินหลายหัวใจสั่นค่อยนะกินกาแฟนะแต่เพิ่นน่ะกินมื้อเช้ามื้อแลงมื้อสองมื้อสอง
ว่าคือมันยาย
ไปบัดนี้ทุกคน ออนไลน์จะห้างสวยละพามากินนะกินข้าวเลยตัวนี้นะหาในปั้นข้าวตัวนี้นะยังไม่ได้ปั้นข้าวเลยแต่จีเนาะออกมาแล้วก็นึ่งข้าวไว้แล้วก็สวายพอดีเลยพอเฮาตะดึกพอเดียวให้เฮาสวายขึ้นไม่ได้เวนะอากาศร้อนแห้งคันจะสวายนะเป็นไห้มิบได้
เขา มา มาแดงขายแล้วบ่
ไปย่างก่อน
ไป
ย่างก่อนย่างก่อนนี่เพิ่นกะ
โอ้ย
ไม้ถือตีนเนี่ยแต่จิต ไม้ถือตีนเจ้าเนาะ
เออ
เจ้าน่ะ
มาจากตีนนะฮะ
ไปไป
ว่านี่
ลึกดออุปสรรคหลายเจ้าเนาะ
คือเอ็นโล มีแต่
ขาหักนี่พ่อไม้ยังมาถือจีนตีนนี่อยู่
มีแต่โพ เอาเบิ่งเลยก็มีอัน
มาทุกคนมันนี่เฮามาเฮาดงละ นะอันแต่จิตออกมามาไล่เล่นเป็นเรา แม่นบ่จิเล่นเจอบ่แม่นเจอบ่
มาเร็วขึ้นพูนา
ฮะ
มาเร็วขึ้นพู
มาไล่มาสุนี่
หน้ามาเลยก็เถอะกู บอกไปบอกไปแล้ว
สิเด้อ บุ้มเจ้าเจ๊บุ้มนะ อุ้มนะอุ้มนะอุ้มนะ เจ้าเจ๊บุ้มนะนะมันไปอุ้มเด้ ตอนนี้
เฮ้ยนี่เฮ้ย
เฮา
เฮ้ยนี่นะเลิกกัดนี่เฮ้ย
เฮามานี่ละมาอะไรนะ
เฮ้ย
ฮะ
เลิกกัดนี่นะโลนี่นะ
เด้อกระเตแล้วนะ
ตัวไม่เชื่อวันนี้นะ
แต่คิดว่ามาอะไรขึ้นอุ้มนี่เพราะน่าน่าจะเป็นแหลมเนาะเห็น
เชื่อวันนี้
เห็นไม้โป๊ะคูยาวลงมานะยาวควักขึ้น ตอนนี้กำลังหาอยู่ เล่นลักแต่จีเห็นมันดำดีได้
พักพักเด้อพักเด้อ
โอ้ตีเลยละเห็นมันเล่นได้
พักเด้อ
อุ้มนี่นะคนน่าจะอุ้มนี่แหละ แต่ยิดเยี่ยมเลยทางเจ้ามันแปลนะแต่ยิด เยี่ยมไปพูทางเจ้าพู แล้วนี่มีเห็นไม่ได้ลักจะได้เล่นไหนมันขึ้นอุ้มผู้ใด ผู้ มันขึ้นอุ้มได้จุลายได้ เยี่ยมเลย
เตอร์ละเตอร์ละ
ไป พยายามกลับต่อไปทุกคนเลยเมื่อนี้เมื่อกี้นี้ มาไล่พอดอเล่นแต่จิตจากแม่นี่แม่นดอกยางควักขึ้นเห็น อันโป๊ะตกยาวๆนะ
นั่น
แต่ว่ามวยช่องหาไม่เห็น หาไปเจอนี่หลังหนึ่ง ทีเด้อ หลังนี้มือเจ้าไหนบ่
หมดเนาะตรงนี้ละ
ทีเด้อ
เฮ้ยวันนี้นะละหมดลายกินนะมีรัน
กัดมีรันเพราะว่ากลางมินยังมีรันอยู่
เนาะ จักเป็นเหรอ
โหเฮือบ่เลยป้าบ่
ฮือปลาฮือเลยนะ
เฮือ เฮือบ่
ฮือแล้วโลดเนี่ย
ไปเฮือก็เฮือจ้ะ
มันเลยอะไรมา
ยามมึงเจ้าก็เนาะยังยามมึงค่อยเนาะ
อืม
เดี๋ยวไปลุ้นเพื่อละมาก็เพื่อนะก็เจ้านะ ยังก้อนนะเจ้าเจ้าใส่เป็นผู้เชี่ยวค่อยเจ้าจักบ่ค่อยจะค่อยจักอยู่เนาะ เจ้าซื้อบ่
อ่ะ
หึ
ลุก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  เห็นดอกดับ
โคตรนั่น นี่ทุกคนตอนนี้ จักไปเลยนะจะชอบนี่ก็เห็นดำๆคืองูเฮ้ยจิตหาหามันอยู่โกนนี่เอาโกนนี่ยางมานี่ก็นี่ เคาะนั่น
ถ้ากูแล้วไม่สิ ไม่ย่อได้งูได้
มีออกบ่
ไม่ย่อจะเคาะมันจะเข้าเต็ก ย่องูนะ คนแล้ว
จะงูพอเขาเห็นดำๆทุกคนเลย
จับบ่
ไหวเท่าไร
ไม่บ่
เลนมาชุดนี่เลนนะ
เฮ้ยงูนะ
เห็นล่ะ เพื่อกี่โต๊ะเยอะแล้วเว้า งูแล้วเขาจะเล่นรัดปุ่นนี่มันชุดคันนี้เลย
ฮาปูนี่ฮาปูนี่ฮาปู
เย่ไปเลย
ฮาปูนี่นะ
เย่ไปเลย
ง่ายบ่ครับเลย
ใหญ่ใหญ่เติมมันดำ
จับบ่
ตันมาเย่นั่น
เอาเร็วๆเบิกเบิกคน
ระวังเลยจีเลยจะงูจงอางได้
เอาเป็นนี่
จงอางพักไข่ได้ เยี่ยมเลย
เพิ่มนี่
อูดไปเลยแต่จิตไข่อูดไปเลย
โอ้ มันก็อุดเนาะ
มีออกบ่
เนาะ
เออโอเค
เบิกเบิกพักก่อน
โอเคทุกคน พี่เดินเยี่ยมเลย เห็นบ่ เห็นหงอยู่บ่ เห็นบ่ เห็นบ่
เออ
มาชุดขานี่ได้
ไม่ค่อยเลย
ชุดขาโกนนี่แหละ พยายามเท่าโกนนี่เหรอ
เฮาเติมเฮาเติมนี่แหละ
เคาะเนี่ยสิเคาะแห้งนั่นผาเคาะแห้งนั่นนะ
มันไม่พุทธแล้วชูนพุทธแล้ว
หืม
ต้องทาง
ไปพาไหม พาพาไหม
เตอเตองานบุกเตองานมันบุก เดี๋ยวไปเจอปลาหยาวเลย บุกเตองานมาบุกเตองานบุกงานบุกอยู่ โอ้เจอได้ โอ้ยไหม
โกนนี่ก็ตันได้พี่ตันแน่นาย
น่าบุกงานพูพาบุกงานพูพาบุกงานพู
เมื่อกี้นี้แง่โกนกับ หวังว่าจะได้งูอีกกับบ่เห็นนะ เห็นดำๆก็เห็นจะงูข้างในแต่ว่าไปสุดๆโกนหาไม่เห็น แง่ก็มีมีเห็นนะ ก็เลยอย่า พามันไปเลย น่าจะ เป็นงูน่าจะงูน่าจะเนาะ ที่งูหอมๆหรอ
งอดับมันบ่
ดำบ่งูหอมก็ดำบ่
ดับมันได้
มีชื่อช้ำนะ
มันถือซ้ำ
โอ้ยสิ ประมาณแล้วมันนี่แต่จีเด้ จำเจียวแล้วมันนี่
แก้ว
นี่กดตัวนี้
รับพกกินลามถือ
<laughs>
เดี๋ยวได้กินแก้วบ่นี่
แต่จิตจมอยู่ให้ เขาบอกแนะนำเพิ่นมาเอามากระบกไม่เอานะเพิ่นเราเอามากระดู
มันก็รู้เชื่อมาอันบ่
มีทื่อมาเชื่อเพิ่นมาเชื่อมีทื่อ
มีถือเพมาเพมต้นแล้ว แก้วมันแก้วเออ
ยังเอาคอยเด้
ยังยังเจ้าบ่
เป็ดลางคอยนะ
แน่ไปไป
ไป
ไปที่นี่เนาะ
อย่ามาคอยต่อมานี่ของตะจิตบนโมคะและประมาณของเพิ่นหกหลางเจ็ดหลางคอยแปด ไปลุ้นกลางคอยบ่ถือกะคือว่า หากินปูกินปลาในหนองพอแล้วมื้อนี้นะ นี่ มายามล้างคอยก่อนมานี่ล้างคอยกับบ่ถือละหลังโอ้ย ประมาณซ้ำหลัง หนึ่งหลัง โอ้ย จำเจียวแล้วตะจิตเด้ นี่หลังนี้เรียบร้อยทุกคนมาเลยตะจิตตะจิต หนูไว้หนูไว้ หนูไว้มาแล้วมาแล้วห่างบักเหงาเลยนี่ทุกคน
มาเจ้า
เดี๋ยวมายามอีกก่อน นี่ก็เจออีกหลังหนึงนะบนนี้เลย มาแล้วหลังหนึงโต ไปสิคงจำแจ่วบ่ได้จำเจ้ามันนี่เนาะถือเฉย หลังนี้ดิ ถือบ่หลังนี้ เช็คอะไรกัน โอ้ยบ่ถือ บ่ลันจำดึงออกมาอย่างไรลัน นี่ก็เจออีกหลังหนึงเลย โก้มีถือ โอกาสถือน้อยอ่ะมันกระดูกเฉยมีคือนั่นเลย มันกระบกถือ นี่ตะจิตก็ออกมาละโอ้ตะจิตมื้อนี้บ่มานเจ้านี่
ประมาณ
โอ้
ไปเจ้าละ
คอยยังได้พอได้ตัวหนึ่ง กับเต็มถุงทุกคนน่ะ โอ
มีมาแล้ว
้ เอาไปเอาก่อน จีลงก่อน
เริ่มจับเขาเลย
ปิ้งกับตำหุ่งนะมีนะ ได้ตัวเดียวทุกคนมานี่กะกินชับมี่นี่ละ เพราะมันมีทื่อกับสิปลายลางก็มันมีทื่อนะ แต่ที่เราเป็นในเชื่อมันกระดูกมันกระดูกห้าวแล้ว มันมีหอมเลยเลย ฟังว่าจะกินลาบกระแตมานี่นะทุกคนนะมีได้ มีทื่อ ว่าเดียวแล้วครับตะจิต พอช่วยๆยังเข้าพยายามนะมันถือกันแต่พอได้ลาบเข้าไปเอ็ดเวก่อนเช้านี่นะ เอ็นเดียวนะ พยายามบันทึกซ้ำขี้กันเองบอกก่อน แต่จิตมีทื่อจักลางแล้วแต่จิตนะให้กระเต็ก ลุกก็ค่อยค่อยยังถือตัวหนึ่ง ตอนนี้ก็จีเดียวทุกคนล้างก่อน ล้าง ที่พอกไผ่มันก่อนมันดับไปละ หนูนี่หางยาวเลยหนูวายเลย ต้องเอาพุงมันออกก่อน เพราะว่าบางตัวนะพุงมันนี่นะเฮ็ดให้เมาได้เลย มันกินหาไม้ กินเพลินกินว่านบอกเขาว่านะพุงมันแตะเฮ็ดได้กินน้ำเมาตาลายวินโห แต่เป็นมันก็เป็นบางตัวได้หนูนี่ บางตัวก็บีเมา ตัดไปทอนก่อน มันยังสุกไว้นะ ปิ้งแบบนี้มันจะหอมเลยหนู มันจะหอมมัน มามาต่อยกอไผ่ก่อน ปิ้งต้องเอากอไผ่ แฮมๆมันยังสีแฮมห้อยมันยังสีแซ่บนะ นี่ โอ้ไผ่ลมเลย ลมมาตัวแรง ตอนเช้าก็แดดร้อนอยู่เลย มาปิ้งก่อนบัดนี้ นี่ เด้ โอเคทานจะไฟเอา ไปมานี่ทุกคน เดี๋ยวไปเอาพุงมาตำก่อน ปะปิ้งปะไว้นี่นะเฮ้ยมันแฮมๆสุกนี่ออกมากินนะ พอดีเลาะมะฮุงแล้วตำมะฮุงนะ เดี๋ยวไปหามะฮุงก่อน นี่กับตำมะฮุงนะมีได้ เบิ่งกลมหงก่อนพุ่นละกลมหงกัน โอ้มานี่โกยนี่ตึงเลย เดี๋ยวมือแรงบักโกยมืออีเบะก่อนนะ ตึงแล้ว ปลานี่ก็สุกคาเคอได้โกยเด้สุกคาเคอมันจะเตะบีแซบนะ โอ้ยมาหุ่ง โอ้เลยแต่กกบ่ ว้าทุกคนเรือมาหุ่งมาเดียวซ้ำท้ายเลย น่านี่ มานี่น้อยเองแล้ว มาบัดนี้ซ้ำท้ายแล้วนี่ นี่ซ้ำท้ายได้ไม่งามนี่นี่ นี่ อันเด อันนี้ เหลือมาเดียว แต่เก้าดกได้ มันมดนะพอกินตลอด มันกินตั้งแต่ผู้ ช่วง เดือนเก้าเดือนสิบปุ๊กะ หลายเดือนตั้งแต่กินมานี่ก็ได้มันหุ่งจนมันก็ มันเป็นรอบเดียวนะปีนึงมันจะเป็นเท่านึงมาหุ่งนี่นะ เดี๋ยวปีหน้าเดือนหกปีหน้าพุ่นมานี่เป็นอีก โอ้พวกกะเอาละจำนี่กะพอดีกินแล้วจำนี่ สองคนกับตาจิตนะ เออเป็นไงนี่ โลเปอร์นี่กะ โลเปอร์นี่เต็งน้อย นี่ทุกคนแล้วเรียบร้อยนะลายตัวไปเต็มถ้วย พอดีเลยนี่กับปิ้งหนูกับหนูตัวนึงนั่น โอ้ไปเบิ่งปิ้งหนูก่อน นี่ปิ้งหนูกะ ชุกเลยทุกคนเลย ชุกจุดกรอบนะ จักมาหุ่งมามาเบิ่งจนกรอบหมด จนเอาไม้จะว่ากรอบไหมไปบัดนี้ไปตำหุ่งก่อน ปิ้งหนูก็ชุกเรียบร้อยละ ตำหุ่งเลยบัดนี้ นี่ มาตำหุ่งก่อนบัดนี้เจ๊ว่าตำมาแล้วทุกคนเลย งานมาหุ่งกัน อืมเต็มครกพอดีเลยเลย ครกเอาครกน้อยมานี่เมียครกใหญ่นะมัน ครกน้อยแบบสะใหญ่ ตำแล้วก็เทก่อน โอ้ พอดีเลยครับครกนี่ ครกน้อยน้อยพอดีครกน้อยนี่เลย ไปกินตำหงกับปิ้งหนูนะมั้ย มาโจมมากินแล้วทุกคนเลย มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าว กินข้าวเทงแต่ว่าขำแล้ว
เริ่ม การ
ผมมาตั้งให้พยายามกลับมาให้เขาไปกินกะขำนะสี่โมงตอนนี้ตะเวนนะ ประมาณสี่โมงแรงอะไร
เมื่อไหร่กันเรา
เรียกตะเวนนะสี่โมงแล้ว
ไม่สามโมง
แต่จิตกับบิช่วยหน้าจะพี่นา
อืม
หน้ายังขี้ดำเพ้ออยู่
นั่นล่ะ หมอนะ
อืม
หมอภายนี่ การกันนะ คำค่า
อืม
ทุกสิ่งที่มีเนาะ
กินชะมี่ละมื้อนี้ทุกคนนะ กินชะมี่นะได้ตัวหนึ่งก็กินตัวหนึ่ง <laughs> ได้สองก็กินสอง มันมีทื่อ เดี๋ยว เธอนาก่อน ยังเอาเป็นต้นแล้วก็ เอาน้ำมาทานะยันมาจากปั๊บพนม มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะบอกคอยแต่คอยยังไม่เฮ็ดจะไม่ทุกคนเลย เดี๋ยวลองเฮ็ดลองเบิ่ง
เลยเลยว่ะ
เอาน้ำยาปั๊บพนมนะทาเป็นต้นนั้น ทื่อนู่ เราเอาได้ แต่ยังเราลองเฮ็ดลองเบิ่ง เดี๋ยวเชื่อธนาก่อนยังลองเฮ็ดลองเบิ่ง
ขับแห้วเชอะ ขับแห้วเชอะเอาห้ามเจอเปล่า
ทื่อบ่
ห้าม มันข่าวได้ ห้าม
อืม
เออหมาลองกินบอก
กินอ่ะ
กินบอก
อืม
อืม
ยันเมาบ่ ยันเมาเขากินเปรี้ยวยันเมา แต่ที่ยันเมา
แต่ว่าเคยเมาหนู <coughs> หนูวายเคยเมาได้เมาหลายคนแล้ว
ที่ยันเมา เคยเขากินผู้เดียวบ่นี่เขากินตำหุ่งเหรอฮะ ของเสียบไปกินผู้เดียวพักละ
มามันกินได้
อืมเขาแข็งมัน น่ากิน
หาไม่นะให้จุดด้วยฮะ
เขาชิมเรื่อง อ้าว ชิมก็ไม่กิน
<laughs> เฮ็ดเลยตัว นี่กินได้ไหม
แต่ยึดยันเมา
มาไปกินระยะอะไร
ที่มันมามาไม่กิน
บนลาบเนี่ยเมากอยดิค่ะ เมากอยมาแดงนะ
แต่ยินมาแต่ยินกินตามพุ่งนะล่ะบัดนี้ หนูตัวนึงก็กินผู้เดียว
มาไปกินแล้ว ก็ที่มามากินเนาะ
มันอิ่มแล้วไม่กิน
อิ่มเพอ
อิ่มเขา
อะไร
อืม
เนื้อตัวเลอ
เออแต่เช้าเช้านี่แหละ
เออกินที่มาแล้ว
อ่าวินโหล่ะ วินโหล่ะ
มากินยาแล้วนะ
เช็ดหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยหายอยู่ตัวแรก
มันเท่าไร มันเท่าตัวไร
อืม
กินนี่แหละบางคนมาบางคนมาเอาอะไร
อืม เขามาผู้เดียว อืม เขามาผู้เดียว
โน่นไทยโน่นไทยก็มา ให้เคยนะ ก็หมดเม็ดนะ
เอาเอายิงข้าข้อมากกว่า เอายิงข้าข้อ
เอา
อืม
ว่าดีเมาก็ไม่ เบอร์ร้านเบอร์ก็ไม่ เบอร์เนี่ย มันถูกมา
เอาวันนี้ก็กินข้าวกินน้ำอิ่มทุกคนเลย กินข้าวกินน้ำอิ่มกะแต่เว้นก็เกือบเกือบห้าโมงได้ <laughs> ค่ำพอดีนะ สรุปแล้วกะกินข้าวมันนี่กะปิ้งหนูตัวเดียวนะค่อยกินผู้เดียวนะแต่จิตเพิ่นไม่ได้กิน เพิ่นย่านเมาแต่จิตนะเพราะว่าเฮาบ้านมื้อนี้เด้เมาก็ขี่รถเมื่อค่อยเว้า เพิ่นย่านเมาเลยเพิ่นบ่กินน้ำค่อยค่อยกินผู้เดียวหนูตัวเดียวนั้นหมดปด ชอบมันค่อยละเมาบ่ชอบมันแต่จิตได้ค่อยละเมาบ่เด้อ
วาย
คันเมานะแต่จิตเอามือนะค่อยกันนะ กะมื้อนี้คือเฮาบ้านแล้วทุกคนเลยเฮาบ้านกะสิได้หยุดยาวได้วิการก็ได้ คือล่ะมีได้ออกมาเหิงเติบได้เพราะว่า มีดอกมีงานอยู่บ้านพุ่นนะ เอาขอบคุญขอบคุณนะ เอฟ ซี ทุกคนทุกคนนะที่เข้ามาตามส้มแล้วก็มาเป็นกำลังใจคอยตลอดมานะในคลิปนี้วิดีโอนี้ก็จบเพียงไว้เท่านี้ก่อนพบปะกับเราคลิปหน้าก็กล่าวว่าสบายดี